ให้อาจารย์อธิบายลักษณะของบุรอกให้ฟังหน่อยสิบนาทีพอไหม
อืม
สิบกว่านาทีอินชาอัลลอฮ์
เอาอย่างนี้พี่น้อง บุรอกเนี่ยเป็นสัตว์พาหนะ เป็นยานพาหนะเป็นสัตว์ที่
พี่
บรรดานบีใช้ในการเดินทาง
พี่น้องถามนี่เพราะว่าเรื่องอิสรอมิรอจ
ถูกต้อง
ในเดือนนี้ใช่ไหม
คืออย่างนี้เพราะว่ามีคนจินตนาถูกต้องฮะมีคนจินตนาการในเรื่องของบุรอก
อืม ครับ
เราจะเห็นตามฝาผนังเนี่ยมันจะมีบุรอกที่
เป็นรูปม้าล่ะ
รูปหน้ามีม้ามีปีก
อ่า
มีการจินตนาการแบบว่าบางทีหน้าสวยเหมือนผู้หญิงด้วยนะ
อืม ว่าบางทีไม่รู้หน้าเนี่ยผู้หญิงผู้ชาย
อ่าแต่ว่าดูสวยเหลือเกินนะ
อืม
และดูสง่างามมีปีกบางคนก็ไปแปะข้างฝา
ครับ
แล้วก็บอกว่านั่นคือบุรอก บอกให้เลยว่านั่นคือสิ่งที่เป็นจินตนาการ
อืม
ทีนี้มาดูว่าแล้วตัวบทว่ายังไงอะ
ครับ
ในถ้าไปประเมินไปดูจากตัวบทแล้วเนี่ย ไม่ได้มีสิ่งที่บ่งบอกสักหะดีษ ที่มันชัดเจนว่า บุรอกมีปีก
อืม
มีปีกเหมือนในรูปอะ เพราะเวลามองถึง
มีไหมอาจารย์
ไม่มี
หะดีษก็ไม่มี
ลัมยัสบุตอันัลบุรอกกานะละฮูจาจายานาฮานีในหะดีษ
แค่ตีความว่านบีไปแบบนั้นว่ะเลยต้องใส่ปีกเข้าไปด้วย
ก็นั่นไงแปลว่าไป
อ่าจินตนาการ
คือ คือถ้ามันเร็วขนาดนั้นได้เนี่ยมันไปอย่างนั้นมันต้องเหาะแล้ว
อืม
ไปเร็วขนาดนั้นเนี่ย มันต้องเหาะแล้วมันเดินไม่น่าจะใช่หรอกก็ไปตีความไง
ถ้า ถ้าถามลึกเนี่ยเสียกี่ได้ไหมเนี่ย
ถามลึกหมายความว่า
<laughs> เอาถ้าเชื่อแบบนี้ถ้ามันเป็นการอนุมัติของอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์จะพานบีไป
ไม่ไม่ประเด็น ประเด็นมันคืออย่างนี้ ประเด็นมันคือว่า ของที่ อัลลอฮ์ไม่ได้บอกกับเราเนี่ยเราไปนึกทำไม
อืม
เมื่อไม่บอกเนี่ยแปลว่าไม่ได้ไม่ได้มีประสงค์ในการที่จะบอกกับเรา
ครับ
แต่ถามว่าบอกลักษณะไหมมี
อืม
อย่างแรกเลยที่บอกว่า เป็นสัตว์สีขาว
ครับ
นะ สองขนาดมันอยู่ กลางระหว่างล่อกับลา
อืม
แล้วก้าวเท้าหนึ่งของบุรอกเนี่ย ไกลสุดสายตา
อืมโอ้โหอันนี้ตีความยากมาก
บุรอกเขาบอกว่าเดิมเนี่ย มาจากรากศัพท์หนึ่งที่น่าสนใจคืออัลบารก
อืม
บารกุนบารอกอแปลว่าอะไรครับแปลว่าฟ้าแลบฟ้าผ่า
อืม
คุณอาอีมเห็นไหมว่าเราฟ้าผ่ามันเร็วแค่ไหน
ครับ
แวบมาเนี่ยบางทีสุดลูกตาเลยนะ แล้วความเร็วของมันเนี่ย เหมือนกับต้องการจะบอกว่าบุรอกความเร็วมันประหนึ่งนั้น
อืม
เข้าใจยัง
สุดสายตา
ทีนี้เท่าที่บอกเนี่ยเท่าที่บอก บางคนบอกว่าจริงๆแล้วมันมาจากคำว่า สีขาว
อืม
อ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีหะดีษบอกว่าเป็นสัตว์สีขาว นะครับ อ่าที่ ที่หะดีษบอกเลยนะบุคอรีมุสลิมนะ
ครับ
อาไตตูบิลบุรอกอันนี้สำนวนหะดีษเลย นะ ฉันเนี่ยมาด้วยกับบุรอก วะฮุวดาบะตุนอับยัด เป็นสัตว์สีขาว
อืม
ตอวีล ยาวขนาดตัวนี่นะ ฟาวกัลฮิมาร์ดูนัลบักล แปลว่า ตัวใหญ่กว่าลา แต่ก็เล็กกว่าลอ
อืม
นะกลางๆยะดะอุฮาฟิเราะฮูอินดะมุนตะฮาตอรฟิฮิโอ้โห ก้าวของมันเนี่ย ก้าวไปทีหนึ่งเนี่ยอินดะมุนตะฮาตอรฟิ สุดตาที่มอง
อืม
คุณเอมลองสังเกตว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมองไปไกลแค่ไหน
โอ้อาจารย์ถ้าทุ่งโล่งเลยนะ
อ่า
มันสุดสายตานะ
สุดสุดตาของคนคนหนึ่งอ่ะแปลว่าตาเรามองไกลแค่ไหนนะก้าวเดียวมัน
อืม
แล้ว คือตอนนี้ผมนั่งเครื่องบินเนี่ย จากชามเอาจากจอร์แดนแล้วกันนะ
จอร์แดน
มามาที่มะดีนะห์เนี่ยใช้เวลาประมาณบวกลบไม่เกินสองชั่วโมง
สองชั่วโมงประมาณกว่าๆอืม
ประมาณนั้น อ่ะบวกประมาณนั้นเลยอ่ะผมว่า อยู่ที่เส้นทางอ่ะเพราะว่าบางทีอ่ะผมให้สองชั่วโมงอ่ะ
ครับ อืม
ถ้าเครื่องบิน เครื่องบินมนุษย์สร้างนะยังเร็วได้ขนาดนั้นเนี่ย
อืมโอ้
แล้วนี่สัตว์ ที่อัลลอฮ์ให้เป็นยานพาหนะเป็นสัตว์ที่เป็นพาหนะกับรอซูลเนี่ย
อืม
มนุษย์สร้างยังเร็วได้ขนาดนั้นนะถามว่าอัลลอฮ์สร้างมันไม่ได้ไง
ใช่
ที่มนุษย์สร้างเครื่องบินบอกเอ้ยแค่นี้เรื่องปกติก็เรารับได้อะ แล้วนี่บุรอกนี่ไม่ใช่มนุษย์สร้างนะ
อืม
แล้วถ้ามันจะเร็วเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะ อ้าวคุณนี่ว่าจริงไหม
เอ๊ะ ใช่เอ๊ะตอนไปปาเลสไตน์มีพี่น้องมาถามไหมว่าบุรอกผูกไว้ตรงไหน
ถาม ถามผมอธิบายให้กับพี่น้องที่เดินทางไปกับผมว่า นบีเนี่ยมาผูกบุรอก ใน มัสยิดอักซอ แต่ถามว่าพิกัดหรือจุดที่ผูกตรงไหนเนี่ย ไม่ได้มีรายงานสักหะดีษเดียว
อืม
แต่ถามว่ามันมีสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ ทุกวันนี้ยังมีมัสยิดเรียกว่ามัสยิดบุรอก
อืม อยู่ในละแวกนั้น
ติดกำแพงร้องไห้เลยฮะ
อ๋อ
มันจะมีมัสยิดซึ่งกำแพงร้องไห้เนี่ยมุสลิมเนี่ยเรียกว่าฮาอิดบุรอก
ครับ
กำแพงบุรอก แต่ว่า
เพราะมันติดมัสยิดนะนะ
ใช่ครับแต่ว่าเป็นกำแพงทางด้านทิศตะวันตก
อืม
แต่พวกยิวเนี่ยเรียกกันนี้กำแพงร้องไห้เพราะเขามาทำพิธีกรรมร้องไห้ที่นั่น
อืม ครับ
ด้วยเหตุเนี่ยมันจะมีมัสยิดที่เป็นมัสยิดบุรอกเนี่ยอยู่
อืม
อยู่ตรงนั้น ซึ่งเป็นมัสยิดที่ใช้ละหมาดนะ แต่ว่าปกติเขาจะปิดมันมีปิดเปิดเป็นเวลานะ ซึ่งที่เขาทำสัญลักษณ์ตรงนั้นนะเพราะเขาเข้าใจว่าตรงนั้นเนี่ยคือที่นบีผูกบุรอก ทีนี้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ในหะดีษของรอซูลุลลอฮ์เนี่ยที่ผมบอกว่าบุรอกเป็นสัตว์พาหนะของบรรดานบีเนี่ยพอมีหะดีษบทหนึ่งที่บอกว่าฟารบัตตุฮูบิลฮัลกะติลละตียัรบิตุบิฮิลอัมบิยาอุ ฉันน่ะ มาผูกบุรอก ในฮัลกอใน มาผูกในจุดที่บรรดาอัมบิยะผูก
อืม
แปลว่าอะไรรู้ไหม แปลว่าบุรอกเป็นสัตว์ของอัมบิยะ เป็นสัตว์ที่บรรดานบีใช้
อืม
เดินทางไกล
ครับ
เห็นไหม แล้วก็นบีพูดว่าอ๋อฉันก็มาผูกในจุดที่บรรดานบีผูก นั่นแปลว่ามันมีมีจุดเหมือนกัน แต่ถามว่าแล้วมันตรงไหนเนี่ย
อืม
วัลลอฮุอาลัม แต่สิ่งที่เรารู้จากหะดีษคือ บรรดานบีขี่บุรอกนี่ก่อนนบีมุฮัมมัด
อืม
แล้วก็เคยมาผูกตรงที่จุดที่นบีผูกใช่
จุดเดียวกันด้วยอืม
แต่ถามว่า แล้ว มันอยู่ตรงไหนอย่างไรในมัสยิดอัลซอวัลลอฮุอาลัม ทีนี้ถามว่าหะดีษแบบเนี้ย ให้เราเชื่อตามที่ตัวบทบอก
อืม
อย่าไปตีความเยอะเพราะเรามองว่าถ้าเร็วขนาดนี้มันต้องมีปีกแน่ ไม่ปีกมันไปไม่ได้ขนาดนี้เราวิ่งไม่ได้มันต้องบินแล้วแหละ ก็เลยต้องจินตนาการมีปีกสองปีกหน้าไม่รู้จะสวยหรือหล่อ
อืม
แล้วตัวก็ดูล่ำสันดี
อาจารย์ให้เด็กสมัยนี้เขียนบุรอกคงติดไอพ่นด้วยแล้วมั้ง
นั่นน่ะสิ
หมายถึงอันนี้ผมไม่ได้ยังไงจินตนาการนะถามว่าเราเชื่อไหมว่าบุรอกมีจริง
จินตนาการตามยุคสมัย ใช่ใช่
มีจริงอย่างที่อาจารย์มีนได้อธิบายตามหะดีษนะแต่ว่าการที่เราพูดถึงสิ่งที่เป็นจินตนาการนอกเหนือจากนั้นน่ะอันนี้ถือว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องของความเชื่อ
ครับ ใช่ ถูกต้อง
ครับ
แล้วแล้วแล้ว เราไม่อนุญาตให้เชื่อแบบนั้นด้วย
อืม
เพราะว่าอย่าลืมนะในสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ได้ประสงค์บอกกับเราเนี่ยคือเราก็ละไว้ที่นั้น
นั่นแหละผมถึงถามเมื่อต้นว่ามันจะเสียอะกีดะห์ไหมนะ
อ่านี่นี่นี่คือจุดของมันเลยนะ
<laughs> ใช่
นี่คือจุดเลยว่าต้องระวังเลยฮะในเรื่องที่เป็นความเชื่อทั้งหลายเนี่ยให้เราหยุดอยู่ณสิ่งที่ตัวบทพูด
อืม
อย่าได้เอาสติปัญญาของเราไปจินตนาการเกินกว่าตัวบทที่บอก อันนี้เป็นหลักเลยฮะ
อืม
ปลอดภัยที่สุดส่วนจะเป็นยังไงแบบไหนวะลอลัม
ครับ
เราเชื่อตามที่หะดีษบอกเท่านั้นพอ
อืมอัลฮัมดุลิลละห์
นะ